สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนการเปลี่ยนสีพื้นหลังโดย Photoshop นะครับ cs5 นักเรียนก็เตรียมภาพมาหนึ่งภาพนะครับ แล้ว add เข้ามาที่ Photoshop ครูขอใช้ภาพตัวนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนสีพื้นหลังตัวนี้นะครับ อ่า ลากมาใส่ Photoshop เลยนะครับ อ่า รูปชายหนุ่มของเรานี่เอง หน้าตาดี <laughs> ทีนี้การทำงานของครูเหมือนเดิมนะครับ การที่ครูจะทำงานทุกครั้ง สิ่งที่ครูไม่เคยลืมเลยก็คือการ backup หรือสำรอง layer ของเราไว้นั่นเอง อะไรครับ Ctrl J อ่า จากนั้นปิดตาต้นฉบับของเราไว้ เพราะว่าเราต้องการแก้ไข layer หนึ่งเนาะ จากนั้นการเปลี่ยนสีพื้นหลังของครูนั้น จะมีด้วยกันประมาณ สองถึงสาม วิธีด้วยกัน อยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ใช้เครื่องมือที่เราถนัดนะครับ อย่างเช่นนักเรียนจะเห็นว่านี้เป็นสีดำ ตัวนี้สีดำ ผมก็สีดำ ผิวพรรณนี่สีน้ำตาลเนาะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าพื้นหลังของเราเป็นสีฟ้า เป็นแค่สีฟ้า เป็นแค่สีเดียวด้วย ทีนี้คงไม่ต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนนะครับ ให้นักเรียนมาเลือกที่เครื่องมือตัวนี้เลยนะครับ นี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องมือที่สี่ อ่า เมื่อเอาเมาส์มาชี้ก็จะปรากฏว่า Magic Wand Tool นะครับ อ่า หรือ W ให้เรากดคีย์ W นั่นเอง แต่ในที่นี้จะมี สอง ตัวเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วคลิกค้างจะมี สอง ตัวนะครับ เออ ให้เราเลือกตัวข้างล่างปุ๊บ เพราะจะเป็นการเลือกทีเดียวเลย อ่า นักเรียนลอง ทีนี้นักเรียนต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังใช่ไหมครับ ให้นักเรียนมากดที่พื้นหลัง อ่า เลื่อนเมาส์มาแล้วคลิกที่พื้นหลัง อ่า จะเห็นว่ามีเส้นประเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เกิดขึ้น อ่า ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ถูกเลือก ซึ่งมันเป็นสีเดียวกับพื้นหลังใช่ไหมครับ ตรงนี้เหมือนกัน จากนั้นให้เราขยายเพื่อความชัดเจน Alternate กดปุ่ม Alternate นะครับ แล้วก็ใช้เมาส์กลางเลื่อนขึ้นบนนะครับ <coughs> ก็จะเห็นได้ชัดว่าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ถูกเลือก ตรงนี้ก็เช่นกัน จากนั้นให้นักเรียนมาที่ข้างบนนะครับ กดที่ สอง ตัวนี้ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้นักเรียนกด add to selection นะครับผม อ่า คลิก ปึ๊บ จะเห็นว่าเมาส์ ตัวชี้เมาส์ของเราจะมีรูปบวก ซึ่งเมื่อ อ่า จะเป็นรูปบวกนะครับ ให้เรามาคลิก อ่า เขาก็จะเลือกพื้นที่เพิ่มเติมให้เรานั่นเอง ตรงนี้เช่นกันครับ อ่า อ่า ทรงผมยังไม่เนียน เออ ประมาณนี้ จากนั้น ให้นักเรียนไปคลิกที่ Image เมื่อคลิกที่ Image แล้วใช่ไหมครับ เราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ให้มาที่ Adjustment นะครับ แล้วมาเลือกที่ Variation นะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นจะเห็นว่าสีมีให้เราเลือกต่างๆ หลายๆ มีเงา มีไฮไลท์ อะไรประมาณนี้ อ่า นักเรียนลองเลือกเลื่อนไปนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าต้นฉบับจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราต้องการให้เป็นสีอะไรครับ อ่า อย่างเช่นสีม่วงก็กดที่สีม่วง อ่า เมื่ออยากได้สีม่วงแล้วก็คลิกที่สีม่วง แล้วก็โอเคเลยครับ น่า จะเห็นว่าต้นฉบับของเรานั้นเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ทีนี้ภาพที่เราแต่งจะเป็นสีม่วง โอเคใช่ไหมครับ อันนี้คือคือวิธีที่หนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องทำการทำการเอาเส้นประออกโดยการกด คอนโทรล ดี อ่า